อ่ะ พร้อมนะครับต้องพร้อมโอเคแล้วบอกเลยที่ครับ pony ยก Mambo twist เก็บว่าไทวิตเทคนิค cha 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 and easy walk ฮะ ไปครับ cross มาวาง leg curl ยกครับ cross มาฮะหมุน cha cha samba โอเค turn ฮะ step L back ไป เก็บไป cha cha lock back forward ครับ and easy แล้ว Mambo cha cha อ้อมยกนี้ turn step Mambo single heel โอเค Mambo ฮะ หมุนได้นะฮะ Mambo วิ่งอีกที lock back สองทีโอเค walk ยกนี้ TikTok easy walk ฮะอ่ะ Mambo มา survey ครับเดิน step Mambo side มายกตัวครับดีครับ side cha cha นี่ leg curl เอายังไงพร้อม เช็คเอ้า ครับนั่นแหละ Mambo บิดสะโพก ไปเลยฮะ step นี่เดิน cha cha ไป easy walk two step มา ยก cross มายังไง leg curl พับขาแล้วครับพับขา lock back เอายก cross มาว่าง cha cha samba แล้วโอเคหมุนมาเลยฮะ step L back เก็บไว้ครับ cha cha ลงมา lock back forward easy walk and Mambo มา cha cha stomp ยกนี้ turn Mambo single heel Mambo อีกทีฮะ heel ทับดีครับ Mambo ฮะ twist ต่อครับ lock back สอง and walk นี่ TikTok easy ครับเดินหน้า Mambo เปลี่ยนข้าง survey เดินโอเค side ยก hop วาง side cha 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 ยก step นี่ leg curl พร้อม หมุน kick pony ยกดีครับวาง twist กลับคืนนะเก็บไว้ขึ้นบนอย่าลืมอย่าลืม and cha cha Mambo easy two step cross มา ไป leg curl ครับ lock back สุดๆอ่ะยก cha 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 samba turn อ่ะ L back ครับ เก็บไว้ cha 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 lock back forward and easy Mambo cha cha stomp ยกนี้หมุน step Mambo single heel Mambo อีกที heel ทับฮะว่าง Mambo twist ฮะ lock back สองทีโอเคแล้ว walk ยกนี้เหวี่ยงเท้า easy Mambo มาฮะยกตัวเดินโอเค ยกเดิน cha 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 ยกขา leg curl ครับ อ่ะโอเค kick pony ยกยกไปปิดแล้วเก็บไว้ขึ้นมา Step knee and cha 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 and easy two step cross ครับวาง leg curl tap ขาล็อกอีกทียังไงยกวางcha cha samba ฮะโอเค turn step L back เก็บไว้cha cha มาเลย rock back forward ต่อด้วย easy mambo อีกที cha cha แล้วซ้อมยกนี้มาน step single mambo อีกที heel touch ต่อครับ mambo twist rock back สองครั้งโอเคแล้ว walk ยกนี้แล้วเหวี่ยง easy ด้านหน้า mambo ฮะเอายกแล้วเดินครับใส่ด้วยแต่สวยงามด้วย cha cha step knee อ่ะ leg curl ยังไงต่อโอ้โหเต้นครับยกมายกมาโอเคเด็ดโอ้โหสุดยอดยกขาขึ้นย่ำ cha cha mambo and easy two step ไปยกคอไปห้า and leg curl tap เออยกดึงทับคอมาครับ cha cha samba สองทีแล้วก็ turn step back เก็บไว้ and cha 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 rock back forward ต่อด้วย easy mambo อีกที cha cha เราซ้อมยกนี้มา turn step mambo single heel mambo ลงไป heel อีกที mambo twist rock back อีกรอบ and มา turn ยกนี้ TikTok easy out mambo มา sway and walk mem ยกเลยฮะ side cha cha ยกขา leg curl หมุนเช็คแล้วโพนี่ยกนี้ฮะ mambo จุดตัวเก็บไว้ step knee and cha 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 and easy two step ครับ ยกคอมา and leg curl and tap พับอีกทีหนึ่งเอายกไม่ต้องรีบ cha cha แล้ว samba โอเค turn ฮะ step L back เก็บไว้ and cha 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 rock back forward ต่อด้วย easy โอเค mambo ฮะ cha cha แล้วซ้อมยกนี้แล้วมา step mambo single heel mambo อีกทีเอาปลายเท้าส้น mambo twist rock back สองครั้งเอา walk corner นี่ TikTok easy ไปครับยกตัวมาถอยแตะยกแตะช้าช้ายกหัน leg curl แต่ม้วนอัพเช็คแล้วโทนี่ยกนี้ยกนี้ mambo ปิดได้เก็บไว้ขึ้นบนนั่นแหละยกขาโอเคช้าช้า mambo easy ครับเอา two step นี่ cross ด้านหน้ามาวางเท้าแล้ว leg curl เอา tap แล้วพับขา rock back อีกทียกนั่นแหละวางช้าช้าแซมบ้าสองครั้งครับ turn ได้ step L back เก็บ ช้าช้าช้า ล็อก back forward ด้วยอีก mambo ช้าช้า โอเคสองยกนี้มา turn step mambo single มาฮับฮับฮับไปนะไปเท้าดีมากอีกทีเอาวินล็อกสองครั้ง เดินยกเวียง easy ครับ ไปวางแตะยกไปแตะช้าช้าก้าว leg curl มา หมุน มาฮับช้าฮับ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 ไปเอาเป็นเยอะยับดี หมุน มาครับ ดีครับ leg curl ครับครับดีเดินมายก วางช้าช้า one two three turn L back เก็บไว้ ช้าช้าช้าล็อก back forward easy mambo ช้าช้าซ้อมยกนี้ turn step mambo single heel มา ไปครับแต่อีกที ล็อกสองทีโอเค walk ยกเวียง easy มา mambo อีกทีโยกเดินไป mambo แล้วถอยไปยก ไปนะช้าช้ายก leg curl ครับหมุน one more time ดีมากยังไงต่อค่อยมาค่อยมา ยกขาขึ้นย้ำช้าช้าช้ามา and easy walk เอา two step ไปยกวาง leg curl tap ทับเอล็อกมายกวางทับช้าช้าช้าแซมบ้าสองทีฮะ turn L back ครับ เก็บไว้ช้าช้าช้า ล็อก back forward easy mambo ช้าช้าซ้อมยกนี้ turn step mambo single heel มา mambo อีกที heel touch ดีครับ mambo เข่าวิท่าล็อก back forward ขึ้นมาโอเคแล้ว walk ยกนี้ติ๊กตอกวางฮะ easy ไป mambo ห้า survey เดินวางแตะยกดีแตะช้าช้ายก and leg curl มา turn อ้าวฮับ ฮับฮับฮับดีครับคิดว่าเก็บไว้ฮับ ยกนี่ and ช้าช้าช้า and easy ยังไงต่อ two step leg curl tap แต่ยกล็อกอีกทียกวางช้าช้า สุดยอดครับท่าน L back เก็บไว้ ช้าช้า ล็อก back forward easy mambo ช้าช้าซ้อมยกนี้หมุน Step mambo single heel mambo อีกที heel touch ใส่เท้า mambo twist back สองครั้งโอเคแล้ว walk ยกนี้เรือ ไปครับ side tap ยกดี ช้าช้านี่วาง leg turn แต่ขาหมุนสุดท้ายสุดท้าย ไปครับโอ้โหดีเต็มตัวเต็มไวมาหัน step knee วางช้าช้า mambo อีกที อ้าวไป two step ยก cross วาง leg turn tap lock back ยก cross มาหน้าดีช้าช้าช้าแซมบ้าสองทีฮะ turn step L back แล้วเก็บไป ช้าช้าช้า lock back forward อีก มาฮะช้าช้าซ้อมยกนี้ turn step mambo single heel เอา mambo อีกทีแล้วแต่เท้าแล้วส้น mambo twist โอเคไปไปเดินยกเอา มา ยก เดินแตะยกดีแตะช้าช้าขาวาง leg turn หมุนสุดท้ายสุดท้ายแล้ว ไปสิบตัวเก็บไปแล้ว turn อ้าว step knee ไอ้ช้าช้า mambo easy two step knee cross มาเอา leg turn ครับล็อกอีกทียกขึ้นเอาว่างช้าช้าแซมบ้าครับโอเค turn L back เก็บไปครับครับ ไปขามาเลยฮะ easy ไป mambo ช้าช้าซ้อมยกนี้หมุน step mambo single mambo สายเท้าชน mambo twist lock back turn โอเคแล้ว walk ยกนี้เหวียงเท้า easy mambo มา ยกเดินครับถอยแต่ยกเลยดีครับแต่ไปช้าช้ายกขาขึ้น leg turn พร้อมยัง อีไฟก้น ต่อครับไปเต็มได้ครับมาดียกได้ช้าช้า mambo easy two step ไปสุดท้ายสุดท้าย leg turn แล้วพับแล้วอ่าอ่าอ่า ไปยกมาช้าช้าแซมบ้าตอนนี้ไม่เริ่มเหนื่อยแล้ว อ้าว L back เร็ว เจ็บไปเอาช้าช้าช้า lock back forward อ้าว easy walk เอา mambo มาช้าช้าซ้อมยกนี้หมุน step mambo single มาดีครับไปดีครับมาทวิทีล็อกไปสองครั้งมาโอเคแล้ว walk ยก easy ครับ มา survey เดินดีใส่ยกแต่ใส่แต่ช้ายกดี leg turn ใส่ ไป kick ฮับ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 มาโอเคดึงสองที เก็บไว้เธอมา step knee jump ช้าช้า mambo อีกที two step ยกเข้าไปวาง leg turn tap ตียก วางช้าช้า mambo มาแซมบ้าสองที turn นะฮะ L back ต่อฮะ ไป ยังไงต่อฮะนี่นะฮะไปเอาด้านหลังสู้ๆครับเป็นโนนสู้ๆครับนี่นานๆเจอทีจัดจัดท่าต้องยก one two step mambo เร็วเดไปมา ไปโอเคมา lock back ตอนนี้เริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ยกเลี้ยง อีกทีไป ฮับฮับฮับมาเร็วสุดท้ายแล้วแล้ว side tap ยกเอ้ side tap ช้าช้ายกนี้หันมา Are you ready step turn โอเคประมาณนี้ประมาณ